พอพูดถึง Talent เนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ย เราจะเอา Talent ฝั่งนี้นะ เราจะทำ Talent ฝั่ง Exclusive นะ หมายความว่า เราจะไม่ใช้วิธีการทึกทักเอาว่า เออ น้องมันเก่งอ่ะ เราดูแล้วเก่ง แต่เราอ่ะจะใช้วิธีการดูจริงๆจังๆโดยการประเมินจริงๆจังๆว่าน้องเก่งจริง แล้วให้ได้รับการยอมรับ เห็นไหมครับ เราเรียกว่าแนว exclusive หา talent แบบ exclusive นะครับ แต่ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ แค่ต้องการแสดงให้เห็นว่า คนที่จะเป็น talent ของเรา เพราะต้องต่อมาเป็น successor กับเราถูกต้องไหมครับ คนที่เป็น talent ของเราเนี่ย มันจะต้องถูก verify คุณสมบัติไง โอเคไหมครับ มันต้องถูก verify คุณสมบัติ แต่แนวเนี้ยเขาบอกว่าไม่ต้อง verify หรอก คนมันเก่งเก่งอยู่เนื้อในตัวเองอ่ะ คนมันเก่งมันเก่งอยู่ในเนื้อในตัวเอง ซึ่งมันก็ไม่ผิดนะครับ แต่มันถกเถียงกันพนักงานทุกคนเป็นคนเก่งใช่ ถ้าคุณเป็นสตาร์ทอัพพนักงาน4คน ถูกต้องไหมครับ พนักงาน5คน แต่เรามีพนักงานเป็นร้อยเนี่ยหรือหลายร้อยเนี่ย เราจะบอกว่าทุกคนเก่งเสมอกันมันไม่ใช่อ่ะนะครับ ดังนั้นแนว talent ของเราจะเป็นแนว exclusive คือเราต้อง verify ว่าเขาเก่งจริงโอเคไหมครับ พอเห็นภาพไหมครับ อ่ะไปต่อนะฮะ พูดถึง talent ก่อน talent เนี่ยดู2แนว ดู2อย่าง อย่างแรกผลงานต้องดีเห็นไหมครับ อย่างที่2ต้องมีศักยภาพในการเป็นผู้บริหาร ผลงานต้องดี ดีต่อเนื่องด้วย ห้ามดีแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดนะครับถ้าดูผลงานของเขา มองเป็นกราฟ ผลงานของ Talent มันต้องไปไง ผลงานของ Talent เนี่ยไปเรื่อยๆก็ได้ หรือไต่ขึ้นช้าๆก็ได้ หรือจะไต่ขึ้นแรงแต่มันต้องห้ามถดถอยถอยเห็นนะครับ ผลงานของ Talent มันต้องเป็นแบบนี้ อันนั้นแหละเราก็เลยเรียกว่า potential ใช่ไหมครับ งั้นว่าเป็นเส้นกราฟหมายความว่ายังไง หมายความว่าท่านต้องดูหลายปี ท่านต้องดูหลายปี ดูผลงานของเขาต้องดูหลายปี อย่างน้อยก็สัก3 ปีอะนะครับ ดังนั้นในการเป็น talent เนี่ยครับในการเป็น talent เนี่ย talent ก่อนนะ เพราะว่าเราจะเลือก talent ไปเป็น successor เสมอนะ เราต้องตั้งเกณฑ์ก่อนว่า สมมติเราตัดเกรด สมมติเราตัดเกรดนะ เราตัดเกรด A B บวก B B ลบ C บวก C ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ 3 ปีย้อนหลัง ต้องไม่ต่ำ B บวก ใน 3 ปีย้อนหลัง ปี 65 64 63 ถ้าปีใดมีต่ำกว่า B บวก หลุด talent เลย พอหลุด talent ไม่มีสิทธิ์ได้เป็น successor โอเคไหมครับ เราก็เลยใช้วิธีการคัดกรองแบบนี้ แต่เราดูอย่างน้อย 3 ปี บางองค์กรดู 5 เลยนะครับ ยิ่งตำแหน่งสูงๆ ยิ่งดูนานๆ ทำไมต้องดูหลายปี ดูหลายปี ทำไมต้องดูหลายปี ดู consistency ของผลงาน
แล้วคะแนนที่เอามาดู performance
เดี๋ยวเราคุยกันอีกที
ควรเป็นคะแนนที่ก่อน calibrate หรือหลัง calibrate
เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีนะครับ แล้วแต่องค์กรเลยนะครับ
อืม
แต่บางองค์กรที่ผมให้คำแนะนำเนี่ยนะครับ คะแนนที่เอามาดูเนี่ยนะครับ จะเป็นคะแนนหลัง calibrate นะครับ แต่ขอเป็นคะแนนดิบครับ หลัง calibrate เพราะว่าอะไร
อืม
ทำไมยกตัวอย่างเช่น อันนี้เป็นเกรดใช่ไหมครับ
อืม
แต่มันตัดเกรดจากคะแนนดิบเช่น 90 ใช่ไหมครับ ขอดูคะแนน
อืม
90
อ๋อคือพูดง่ายๆคือเอาคะแนนเด็กที่เอามาตัดเกรด
เอามาดู
อ๋อสมมติเป็นเกรดไหนเพราะว่าเนี่ยอยู่ในเกรดบีก็เอาคะแนนของเกรด
ใช่เพราะ B เนี่ยมันอาจจะเล้งตั้งแต่ 81 ถึง 85 คนที่ 85 มันก็น่าจะโอเคกว่าไหมกรณีมันหลายคนไง จริงไหมอ้าวก็ผมก็ B เหมือนกันอ่ะก็ถ้าทั้งหมดน่ะมันเท่ากัน
โอเค get ละ
ขอดูคะแนนดิบเห็นไหมครับ แต่คะแนนดิบเนี่ยจะเอาไปตั้งเกณฑ์ด้วยนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
อืม
ต้องเอาไปตั้งเกณฑ์ด้วยนะครับโอเคไหมครับอ้าวแล้ว potential ดูจากอะไร ดูจากการประเมิน ดูจากการประเมินนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับ โดยทั่วๆไปนะครับ โดยทั่วๆไปเนี่ย เวลาเราจะประเมินคนที่เป็น talent เนี่ย เหมือน successor เลยนะครับ เราต้องดูก่อนว่าคุณสมบัติของเขาเป็นยังไงบ้าง คุณสมบัติเบื้องต้นของเขาเป็นยังไงบ้าง เช่นยกตัวอย่างเช่นทำงานในองค์กรมาไม่ต่ำกว่า3 ปี อย่างเนี้ย คุณสมบัติเบื้องต้นเขาเรียก prerequisite คุณสมบัติเบื้องต้นก่อนเลยนะ เอ๊ะ แต่ทำงานมาปีเดียวอ่ะ อ้าว ปีเดียวผมจะเห็นผลงานต่อเนื่องได้ ผมเห็นผลงานปีเดียวได้ A เลยนะอ้าวก่อนหน้าอยู่องค์กรอื่นอะเกณฑ์เดียวกันกับเราไหมก็ไม่ไง ดังนั้นถ้าคุณทำงานไม่ถึง3ปีตัดเว้นแต่มีข้อยกเว้น คือมันไม่มีคนที่เป็น successor นะ โอเคไหมครับอันนี้พูดถึง successor นะ ถ้าพูดถึง talent เนี่ยไม่ได้อยู่แล้วถูกต้องไหมครับ โอเคไหมฮะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็น successor มันจำเป็นเพราะเราไม่มี เราก็เลยต้องหยอด แต่ พอ คุณทำงานยังไม่ถึงใช่ไหมครับคุณก็ต้องรอรอบคุณเป็น candidate เราจริงแต่คุณต้องรอรอบ คุณต้องยอมรับคุณต้องรอรอบ โอเคไหมครับ คราวนี้ไปต่อนะครับ ลักษณะต้องห้ามมีอะไรอีกบ้างที่องค์กรจะต้องกำหนด ลักษณะต้องห้าม ไม่เอาพูดถึงทางกายภาพนะ เดี๋ยวมันจะ discriminate คนนะ ลักษณะต้องห้ามเช่น ต้องไม่ถูกลงโทษทางวินัยเว้นแต่ การตักเตือนด้วยวาจา โอเคไหมครับ การลงโทษทางวินัยที่ตักเตือนด้วยวาจาอาจจะ performance ไม่ดีอ่ะหัวหน้าก็ตักเตือน แต่ตักเตือนโดยทั่วๆไปเขาตักเตือนแล้วบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรเนี่ย ถูกต้องไหมครับแต่ถ้าตักเตือนเป็นหนังสือเนี่ยถือว่าหนักแล้วนะ อันนี้ตัดทิ้งเลยคุณสมบัติข้อนี้ โอเคนะครับ
เราว่าให้โอกาสเขากับ
แต่โดยทั่วๆไปอ่ะเราจะกั้นไว้เนาะว่าปีล่าสุดน่ะห้ามโดน โดน 2-3 ปีก่อนไม่เป็นไร เพราะถือว่าคนผิดพลาดได้ โอเคไหมครับมันก็ต้องนั่งถกกันนะแต่เชื่อผมไหมพอเป็น successor เนี่ย3 ปีย้อนหลังต้องไม่มี อ่ะแต่ถ้าโดนลงโทษ ลงโทษก็ลงโทษนิดหน่อยนะ โอเคไหมครับ มันกำลังพูดถึงเรื่องอะไรมันพูดถึงความสง่างามอ่ะมันพูดถึงการยอมรับนะ จริงไหม มันพูดถึงการยอมรับกัน นะครับไปต่อนะครับ performance คือผลงานถูกต้องไหมครับ แล้วก็ leadership potential หมายถึงความสามารถในการเป็นผู้บริหารถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเกณฑ์2อย่างที่ดูแน่ๆคือดู performance ดู potential แต่ต้องมีเกณฑ์อันแรกเลยคือเกณฑ์คุณสมบัติเบื้องต้น ต้องเซตไว้ก่อนนะครับ โอเคไหมครับต้องเซตไว้ก่อน เพราะว่า เราจะไม่เอาคนที่ขาดคุณสมบัติเบื้องต้นมาเพื่อ การดู potential เลย performance กับคุณสมบัติเบื้องต้นเนี่ยมีอยู่แล้วในมือ มีอยู่แล้วในมือเพราะเอาผลงานย้อนหลังถูกไหมครับ ปี65 64 63มีอยู่แล้วในมือเรียบร้อยปี67ยังไม่ออกโอเคไหมครับ มีอยู่แล้วในมือ แต่ว่า potential ยังไม่รู้ต้องประเมินเอา ดังนั้นถ้าเกณฑ์ performance กับ personal characteristic ไม่ได้ตก ไม่ต้องเอาเข้ามาคุย โอเคไหมครับ แต่ถ้าเกณฑ์สองอย่างนี้ได้ แล้วค่อยไปประเมิน leadership เพื่อไปจัด ranking ต่อไป ไปทำ readiness assessment ไปต่อนะครับ ครับ มีคำว่า assessment เข้ามาเพิ่มแล้วนะครับ assessment คือการประเมินครับ เราก็จะเอาคนที่ผ่านคุณสมบัติมาทำ readiness assessment ทำไมไม่เรียกว่า evaluation เพราะมันเป็นการใช้เครื่องมือที่เจาะจงนะครับ เป็นการใช้เครื่องมือที่เจาะจงในการดูในการประเมินคนนะครับ ไปต่อนะครับ เอ๊แล้วคนที่เป็น successor เนี่ย กับ talent เนี่ย มันใช้เกณฑ์เดียวกันไหมเกณฑ์เดียวกัน เกณฑ์เดียวกันนะครับ เกณฑ์เดียวกัน งั้นแปลว่าอะไร อ่ะ ตอบผมนะ personal characteristic ของคนที่เป็น successor ต้องมีเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากคือ ต้องมีสถานะเป็น talent ในปัจจุบัน จริงไม่จริง จริงไหมจริงไหมแต่คนที่เป็น talent เนี่ย ไม่ต้องมีคุณสมบัติข้อนี้ถูกไหมแต่คนที่เป็น successor ต้องมีคุณสมบัติในการเป็น valid talent valid talent แปลว่ายังเป็น talent อยู่อ้าวถ้าพูดแบบนี้แปลว่าอะไร talent เป็นได้มันก็หลุดได้นะ เราจะ verify ความเป็น talent ทุกปีนะ คือเราต้องการ talent ที่ผลงาน หรือไม่ก็อย่างเราไม่ต้องการ talent ที่ผลงานเขาเรียกผลงานแบบ fluctuation มาก แกว่งมาก ไม่โอเค แต่ว่าไม่อยู่กับร่องกับรอยโอเคไหมครับ ซึ่งมันเป็นไปได้นะ
ปีนี้นาย A เป็น talent แล้วเป็น
อืม
successor candidate
อืม
ปรากฏว่าปีหน้าเราประเมิน talent assessment เขาตก
ตก
เพราะฉะนั้นเขาก็จะหลุดจาก list ของ nominate SA
สัก
successor candidate ของเราเลย
มันควรเป็นอย่างนั้นนะ แต่ถ้าหลุดขึ้นมาเมื่อไหร่นะ ผู้บังคับบัญชาโดน warning เลยนะ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ อ้าว คุณปล่อยเขาขึ้นไปได้ยังไง กับสองคือ แปลว่าคุณไม่ดูเขาจริงไหมอ๋ออาจารย์ต้องไปโทษคนที่เป็นแคนดิเดตโทษเขาไม่ได้หรอก เขาเป็นให้ก็ดีแล้วไหมเอาจริงป่ะกำลังพูดถึงในโลกของการปฏิบัติไง อ้าว คุณจะเอาใครสักคนขึ้นมาแทนคุณ คุณไม่ดูดำดูดีเขา เธอเอาชุดว่ายน้ำไปชุดหนึ่งก็แล้วกันนะก็ว่ายน้ำข้ามฝั่งไปโน่น500 เมตร ได้เหรอ มันก็ไม่ได้จริงป่ะ คนที่เป็นผู้บังคับบัญชาจึงเป็น กำลังสำคัญมากถูกต้องไหมมีข้อสอบข้อหนึ่งจำได้ไหม ไม่ใช่ HR สำคัญอย่างเดียว ไม่ใช่ผู้บริหารสูงสุดสำคัญ คนที่เป็นหัวหน้า ก็สำคัญด้วย หัวหน้าของ candidate ก็สำคัญด้วยจริงปะ นะครับ มันก็ต้องเป็นแบบนี้ ดังนั้นในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับ ฟังให้ดีนะครับ เมื่อใดก็ตามที่เรา set successor ขึ้นมา ต้อง book KPI ของผู้บริหารเลยว่า ร้อยละของ candidate ที่หลุด pool เท่ากับ0
<laughs>
แล้วให้สัก 5% 5%น่ะตัด 5 แต้มนะ ถ้าผู้บริหารทำไม่ได้อะงานเข้าเลยล่ะครับเนี่ย
ควรจะเป็น KPI ของ หัวหน้าของ successor คนนั้นเลยไหม
ใช่ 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 แต่ท่านเชื่อผมไหม โดยทั่วๆไปอ่ะ เป็น KPI ผู้บริหารระดับสูงอยู่แล้วเรื่อง successor เพราะบอร์ดขอดู นะครับ ตอนผมทำงานประจำนะ MD โดน 10% น่ะ ลอง successor หลุดน่ะ อ้าวหลุดแปลว่าที่พัฒนามาน่ะ หายหมดเลยใช่ไหม ไอ้เงินที่จ่ายไปน่ะหายหมดเลย โอเคไหมครับ มันก็เลยเป็น moment แบบเนี้ย โอเคไหมครับ